ธรรมสวัสดีเชิญนั่ง ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันอาทิตย์ เป็นวันที่เรา มีพันธกิจกับศาสนา มีสำนวนเรียก เป็นคำที่ไพเราะอยู่หลายคำ เช่นเข้าวัดวันอาทิตย์ ชีวิตเป็นสุข หรือเข้าวัดวันอาทิตย์ใกล้ชิดพระศาสนา คำที่กล่าวทั้งสองประโยคนั้น มีส่วนกับชีวิตของเราทั้งสิ้น คำว่าเข้าวัดวันอาทิตย์ชีวิตเป็นสุข เราทุกคนปรารถนาความสุข แต่ว่าเมื่อปรารถนาแล้ว ถ้าเราไม่คุ้นเคยกับศาสนา คำว่าความสุขนั้นแหละ มันจะเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต เพราะโดยมากเราจะเข้าใจความสุข ตามแบบสามัญทั่วๆไป หลวงพ่อพุทธทาสจึงสรุปว่า สุขนั้น มีคำสะกดที่น่าสนใจอยู่สองตัว คือหนึ่งสุขสะกดด้วยกอไก่ เราก็เรียกว่าสุขนะ แต่สุขแบบนั้นสุขเกรียมสุขไม้สุขเละ เวลาเราไป เกี่ยวข้องกับความสุขชนิดนั้น ตอนแรกอาจจะบอกว่าโอ้ยสุขมาก เหมือนฤดูกาล สงกรานต์เนี่ย ทุกคนบอกโอ้ยไปเที่ยวที่นั้นสนุก ไปเที่ยวที่นี้สนุก แต่คำแถมท้ายมาว่าเกือบตาย เรียกว่ารอดมาได้นี่ก็บุญนะ ดังนั้นความสุขอย่างนี้ เป็นความสุขที่คนทั้งหลายก็มักจะบอกว่า เอ๊ะ ไหนว่าสุข แต่มันไม่ก่อให้เกิดความ อิ่มอกอิ่มใจที่แท้จริง นั้นถ้าเราเข้าใจเพียงสุขกอไก่สะกด ก็มาจากเหตุของความสุขอยู่สามเรื่อง คือสุขเรื่องกิน สุขเรื่องกาม สุขเรื่องเกียรติ สามอย่างนี้ ใครๆก็พูดว่านั้นคือความสุข ถ้าไม่มีศาสนา ให้ดวงตาแก่พวกเรา เราก็นึกว่าใช่ ก็เลยเอาชีวิตไปจมปลักอยู่กับความสุขกอไก่สะกด แสวงหาเพียรพยายามเท่าไหร่ มันก็พบว่าดูมันน่าจะสุข แต่ทำไมหน้าตาเรานี่ เต็มไปด้วย question mark อยู่ที่ใบหน้า ที่ปรากฏชัดก็คือรอยย่นระหว่างคิ้ว คิ้วผูกโบตลอดเวลา ทั้งๆที่เราบอกเนี่ยคือความสุข แล้วเราก็มุ่งหา สุขเรื่องกิน กินกันไม่รู้ว่าจะ เอาเกณฑ์ระดับไหนจึงถือว่ากินแล้วมีความสุข กินที่บ้านไม่พอไปกินนอกบ้าน ไปกินนอกบ้านไม่พอกินต่างประเทศ กินกันจนที่สุดชีวิตเหมือนกับเกิดมาเพื่อกินนะ แล้วเงินก็ไม่พอใช้ ชีวิตก็เต็มไปด้วยปัญหา ทั้งหมดมาจากไหน ก็มาจากคำว่าความสุข แต่เราไปหลงความสุขตามค่านิยม ที่โลกโลกเขานิยมชมชอบกันว่านั้นคือความสุข ดังนั้นถ้าเรายังไปอยู่กับความสุขกอไก่ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เราเตรียมเราไหม้เราเละเนี่ย ก็คือเรื่องกิน กินสารพัด มานั่งดูรายการ ที่เขาไปสำรวจโลก ไปเห็นเรื่องของคำว่า ปลาชนิดนั้นเป็นนักล่า ปลาชนิดนี้นักล่า หมีขาวเป็นนักล่า ดูแล้วก็เห็นนะภาพความเป็นนักล่านะ แต่ว่าเขาล่าด้วยปาก แต่นักล่าที่พิเศษนะเขาเอาเรือคนไฟไปนะ ลำใหญ่ๆ อวนไม่รู้สักกี่ตันใส่เข้าไป ในที่สุดนักล่าที่น่ากลัวที่สุดแต่เขาไม่ถ่ายทำ เขาไปรังแก ว่าสิ่งนั้นเป็นนักล่าสิ่งนี้เป็นนักล่า นักล่าที่น่ากลัวที่สุดคือคน แล้วคนล่ามาเสร็จแล้วก็เอามา กิน สัตว์บางชนิดที่น่าสงสารตัดออกมาแค่หูนี่ นอกนั้นก็ทิ้งเลย ใครที่กินอุจจาระมากเท่าคนไม่มี ถึงคนยังมุ่งหวังหาความสุขด้วยการกิน ก็จะไม่มีอะไรเหลือหรอก
จะถือกล้องตัวนี้อาจารย์สมควรให้ไอ้นกมันถ่ายเก็บใจตรงนี้
กินทุกอย่าง กินที่เป็นสัตว์ก็กินกินที่เป็นผักก็กินกินต้นไม้ก็กิน
แต่มันจะไม่ได้เดินตรงนั้น
แล้วก็ยังไปกิน อิฐหินปูนทรายเหล็กสารพัดอีก ที่ต่างประเทศพังคนตายไปตั้งเยอะฉันว่านั้นคือมีส่วนที่กลุ่มที่นักก่อสร้างกินอิฐหินปูนทราย ผลออกมาก็คือคนตาย ถนนบ้านเราที่ไม่ค่อยจะ อยู่ได้หลายวันนะเพราะว่า มีผู้นักกินพิเศษคือกินไม่เลือกนี่ ก็ขอคิดว่านี่คือความสุขถ้าความสุขมาเป็นเรื่องของคำว่ากินแล้วเชื่อว่าไม่มีทาง ที่จะทำโลกใบนี้ให้พอกับคนที่เอาความสุขมาเป็นตัวตั้งแล้วไปผ่านการกิน ประการที่สองสุขมาจากเรื่องกาม ท่านทั้งหลาย เรื่องกามตามวิสัยที่พวกเรารู้จักกัน ก็คือการที่ไปเกี่ยวข้อง กับเรื่องเพศ แต่ถ้าทางศาสนานี่พอพูดเรื่องกามแล้วเขาแยกเป็นสอง หนึ่งกิเลสกาม สองวัตถุกาม ดังนั้นวัตถุกามก็คือสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว เกิดความผูกพัน เข้าไปยึดหลงไหลในสิ่งนั้นนะ สิ่งไหนเราเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วหลงไหลมัวเมาหมกมุ่นนั่นแหละคือวัตถุกาม แม้แต่เสื้อที่เราใส่ แขวนไว้เกือบ20ตัว30ตัว แต่ตัวที่เราไปผูกพันหลงไหลมันมีอยู่ตัวสองตัวเท่านั้น พอใส่ตัวนี้แล้วเดินยิ้ม แหวนที่เราใส่ถ้าเราหลงไหลผูกพันนั่นแหละคือวัตถุกาม รถที่เรานั่งแล้วเราหลงไหลมัวเมาซื้อมาใหม่ๆเนี่ยโอ้โห ถ้าขับหยาบหรือใครที่ขับไม่เรียบร้อยใจเราเกือบจะแตกสลายไปเลย ตัวเองขับก็พยายามหยอดหลุมอย่างดีนะ พอ3 ปีให้หลังไม่เกี่ยวเลย เพราะตอนนั้นพ้นจากวัตถุกามแล้ว ดังนั้นถ้าเรายังตกอยู่ใต้อำนาจอย่างนี้ชีวิตเราไม่มีความ ปกติได้หรอก ทีนี้พอไปเรื่องกิเลสกามไม่ใช่เรื่องเพศอย่างเดียว ใครที่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องความโกรธนั้นก็คือกิเลสกาม ใครหมกมุ่นอยู่กับความโลภก็กิเลสกามใครหมกมุ่นกับความหลงก็กิเลสกาม นั้นกิเลสกามไม่ได้หมายเพียงแค่ การไปเพลิดเพลินอยู่ในเรื่อง กามารมณ์ แต่กามารมณ์ก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยไม่เป็นผู้เป็นคน เพราะไม่รู้จัก ในคำว่าพอประมาณหรือพอดี หลวงพ่อพุทธทาสจึงกำหนดให้ดูว่าถ้าคนเกิดมา แล้วรู้จักคำว่า เสพกามเพื่อสืบพันธุ์นั่นคือยอดคน ไม่ใช่เสพกามเพื่อสนองตัณหา เพราะถ้าสนองตัณหานี่ตายแล้ว เอาใส่โลง เขายังไม่เชื่อนะ ว่ามันยังมีพิษหรือเปล่า ก็เลยต้องตะปูตีฮะตีตะปูเรียบร้อยแล้วแน่นอนหนึ่งราย นั้นพอเราไปหลงเรื่องของกิเลสกาม ก็ทำให้เกิดปัญหาสารพัด ที่เราได้ประจักษ์อยู่ในปัจจุบันเช่น เกิดลูกแล้วไม่เลี้ยงลูก ไม่ค่อยมีแม่ ในประเทศไหนในโลกใบนี้ ที่เกิดลูกแล้วทิ้งเนี่ยไม่ค่อยมี แต่ว่าคนแท้ๆเกิดมาเอง แล้วก็ไปทิ้ง มีหลักฐานที่เราได้เห็นชัดๆอยู่ตามสถานสงเคราะห์ต่างๆไปดู เต็มไปหมด จนเรารู้สึกว่าคำว่าเกิดพิสดารไม่มีใครทำเกิดได้ดีเท่ากับคน เกิดพิสดารเกิดไม่มีพ่อเกิดไม่มีแม่ เต็มไปหมดนี่คือปัญหาจากการที่เราไปหมกมุ่นมัวเมาเรื่องกามคุณ ชีวิตก็เลยเป็นปัญหา เอาขยับมาถึงในครอบครัว ที่หย่าร้างกันปัจจุบันเนี่ยฉันว่าไม่ต่ำกว่า 30% ที่คนอยู่ไม่ยอมรับในการมีคู่เดิม แล้วลูกอยู่อย่างไรแม่อยู่อย่างไรพ่ออยู่อย่างไร นานวันเข้า ผู้ที่เดินเคียงข้าง เราไม่กล้าทัก ไม่รู้ลูกหรือเมีย ไม่รู้เป็นใครกันแน่ ผลที่ออกมาก็คือความเลอะเทอะในสังคม แล้วขยับมาจนถึงที่น่าห่วงใยขณะนี้ มาบอกตรงๆว่าไม่เคยนึกว่ามาถึงบ้านเราเร็วถึงขนาดนี้ ไปต่างประเทศ ไปพบว่าเขา สร้าง โรงเรียนเหมือนบ้านเราแหละ แต่ว่าเขาต้องมีห้องเนสเซอรี่ คือเลี้ยงเด็กน้อยด้วย เอ๊ะทำไมต้องเลี้ยงเด็กน้อย พอไปปรึกษาพูดคุยเขาบอกว่าเด็กนักเรียนระดับมัธยมเนี่ยเขาไม่ใช่มีแต่อุปกรณ์การเรียนโน้ตบุ๊กหรือไม่ใช่นะเขาต้องมีลูกแอบมาด้วย นั้นต้องเอาอุปกรณ์คือลูกนี่อุ้มมาแต่แล้วก็พาไปไว้ที่เนสเซอรี่ ภาพเหล่านี้เห็นแล้วมันสะเทือนใจ ว่าเป็นไปได้หรือเนี่ยคนเนี่ย ทำไมศีลธรรมมันเสื่อมถึงขนาดนี้ เมื่อก่อนเราตำหนิอินเดีย ว่าเขาแต่งงานตั้งแต่เล็กๆน้อยๆเขาแต่งแล้ว แต่นั้นเขาทำหน้าที่การแต่งรับรู้กันนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นี่เพราะเราไปเอาความสุขเรื่องกามมาเป็นตัวกำหนดชี้นำสังคม เสร็จแล้วสังคมของเราก็เลยปฏิบัติตาม ผลออกมาก็คือ คนยังสร้างตัวไม่ได้ แต่ต้องไปอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าเป็นปัญหาของชีวิต เอาบ้านเราขณะนี้ ฉันไม่เชื่อหูตัวเองเลย ครูมาพูดกับฉันว่าอาจารย์ณวันนี้จะทำอย่างไรเนี่ย เราเข้าไปสอนเข้าไปอบรมเด็กเข้าไปควบคุมในห้องเรียนเนี่ย เราเข้าไปถึงพฤติกรรมมากนะ เด็กก็มองเราเป็นคนที่ไม่ค่อย ทันโลก ไม่ค่อยรู้จักคำว่าโลกเขาอยู่อย่างไร ก็คือเด็กพออยู่ในวัย เรียนระดับมัธยมเนี่ย เริ่มมีครอบครัวเขาแล้ว เขาถือว่านี่คือ สามีเขานี่คือภรรยาเขาเขาพูดอย่างไม่อายอยู่ในห้องเรียนแล้ว แล้วถามว่าเราจะอยู่กันอย่างไร ถ้ายังเอาเรื่องนี้มาเป็นเป้าหมายของความสุขโลกนี้จะร้อนเป็นไฟขนาดไหน พระพุทธเจ้าก็ตรัสเตือนพวกเราแต่ใครกี่คนที่จะเชื่อ พระองค์ตรัสว่าต่อไปข้างหน้าจะเกิดไฟบรรลัยกัน แล้วไฟอะไรล่ะ ไฟราคะคิ ไฟคือราคะ โทสัคคิไฟคือโทสะ โมหคิไฟคือโมหะณวันนี้ไฟสามกองนี้ มันเกิดขึ้นมาจนถึงตัวเรานะ รอบข้างเราขณะนี้หาคำว่าคนที่ไม่ตกอยู่ในการถูกเผาด้วยราคะคิโทสะคิโมหคินี่เกือบไม่มี เพราะมีการยั่วยุกันว่านี่คือความสุข นี่คือแบบที่ดี จนที่สุดลูกผู้หญิงน่าสงสารที่สุด กลายมาเป็นการต้องประพฤติไปตามค่านิยม ไม่ทราบเป็นยังไง นุ่งผ้าก็เกือบไม่มีจะนุ่งแล้ว ทำไมมันจนกันถึงขนาดนั้น เป็นห่วงบอกตรงๆว่าเป็นห่วง หรือว่าเขามีดีแล้วก็อยากจะโชว์หรือเปล่าก็ไม่รู้ เป็นภาพที่น่าสะเทือนใจ ว่าอะไรเอาลูกผู้หญิงมาเป็นตัว ให้คนทั้งหลายในโลกเขามองเป็นอะไรกันล่ะเนี่ย เราทั้งหลายคงจะเห็นภาพชัดว่าถ้ายังหลงเรื่องความสุขแต่ไม่เข้าใจความสุขก็จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของกาม ประการที่สามสุขเรื่องเกียรติ เอาเกียรติมาเป็นตัว เพิ่มคุณค่าของชีวิต ในที่สุดคนในโลกก็อยู่กับเรื่องเกียรติละ ตอนนี้ไม่ได้อยู่กับเรื่องคำว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นฝูงไม่ใช่ เอาคำว่ามีเกียรติเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิต ถ้าเข้าวัดก็ต้องพยายามที่ทำให้เด่นให้ดัง ถึงจึงตกอยู่ใต้อำนาจของ